ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6คนนะครับวันนี้ก็ เราจะมาเรียนผ่านช่องทางนะครับ YouTube นะ เนื้อหาที่จะเรียนวันนี้นะครับก็ จะเป็น เรื่องงานทัศนศิลป์ ในชีวิตและสังคมนะครับ เดี๋ยวก่อนจะสอนนะครับขออนุญาตแจ้งนิดหนึ่งนะครับในผ่านช่องทางนี้เลยนะครับถ้านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6คนไหนได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ ให้เราแชร์ไปให้เพื่อนเราทุกคนทุกทับเลยนะครับป 6/1 ทับ2ทับ3 4ทับ5ทับ6นักเรียนแชร์ไปให้เพื่อน ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้เรา work from home อยู่แล้วก็หลังจาก เรา เรียนเนื้อหาตัวนี้ไปแล้วเนี่ย เวลาเรามาสอบหรือว่าเรามาทำปฏิบัติชิ้นงานอื่นๆเนี่ยมันจะได้เข้าใจนะครับเพราะว่าถ้า ไม่ได้เรียนเนื้อหาตรงนี้เลยพอมาเจอตัวงานแล้วมันจะปฏิบัติชิ้นงานไม่ได้นะครับมาดูกันนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับชีวิตกับงานทัศนศิลป์นะครับบทที่1ว่าด้วยนะงานทัศนศิลป์ในชีวิตและสังคมนะครับภาพประกอบตรงนี้ก็จะเป็น ที่พักอาศัยแล้วก็เป็น สภาพแวดล้อมนะที่เรา พบเจอได้ทุกวันนะครับก็จะเป็นพวกห้องนอนต่างๆนะครับก็จะมี งานทัศนศิลป์นะครับอยู่ในนั้นด้วยนะครับทุกอย่างก็ล้วนผ่านการออกแบบอะไรมาเราไปดูเนื้อหากันดีกว่านะครับ วันนี้นะครับก็มาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับงานทัศนศิลป์กับบทบาทในชีวิตและสังคม เนื้อหามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ งานทัศนศิลป์หรือศิลปะถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์เพราะงานทัศนศิลป์มีความเกี่ยวข้องหรือมีบทบาทในการดำเนินชีวิตตั้งแต่สมัยโบราณ ดังจะเห็นได้จากหลักฐานทางโบราณคดีต่างๆซึ่งเป็นผลงานทัศนศิลป์ประเภทต่างๆในปัจจุบันผลงานทัศนศิลป์มีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเราและมี ความหลากหลายมากขึ้นนะครับซึ่งจะแฝงอยู่ในรูปแบบต่างๆเช่นเครื่องแต่งกายอาคารสถานที่สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็วันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูจะเป็นพวก การออกแบบลายปลอกหมอนออกแบบห้อง ที่นอนต่างๆนะครับดังภาพประกอบที่ ครูกรได้ยกมาให้ดูนะครับ ต่อมานะครับงานทัศนศิลป์กับบทบาทในงานพระราชพิธีนะครับก็งานทัศนศิลป์มักจะมีบทบาทในงานพระราชพิธีค่อนข้างมาก โดยมากเน้นเรื่องความงดงามวิจิตรการตาความประณีตเพื่อให้สมพระเกียรติของพระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์นะครับงานทัศนศิลป์ในพระราชพิธีจึงมี ตั้งแต่งานเล็กๆนะครับเช่นของที่ระลึกจนถึง ขนาดใหญ่ก็คือจนไปถึงพวกสถาปัตยกรรมนะครับดังจะเห็นได้จากงานพระราชพิธีทางราชการจัดขึ้นในโอกาสต่างๆนะครับส่วนภาพประกอบที่คุณกรแนะนำมาให้ดูวันนี้นะครับก็จะเป็นพระเมรุมาตรนะครับที่ สร้างขึ้นเพื่อในหลวงรัชกาลที่9นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนเนาะ โอเคครับ หัวข้อที่2นะครับงานทัศนศิลป์กับบทบาท งานประดับตกแต่งนะครับ ดูกันนะครับ งานทัศนศิลป์มาเกี่ยวข้องและมีบทบาทสำคัญในการประดับตกแต่งอยู่เสมอเพราะงานประดับตกแต่งย่อมมีการให้เกิดความสวยงามนะครับความรู้ทางทัศนศิลป์จึงมีความสำคัญอย่างมากในการสร้างสรรค์ผลงานการใช้ความรู้ในงานประดับตกแต่งนักเรียนสามารถสังเกตได้จากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวดังภาพนะครับ อันนี้คือมันก็คงไม่เหมือนกับห้องนอนห้องอะไรเราจริงๆหรอกครับแต่ว่า นักเรียนอาจจะเคยพบเห็นหรือบ้านนักเรียนบางคนอาจจะมีเช่นการประดับตกแต่งการออกแบบห้องหรือการมีผลงานศิลปะนะครับเนี่ยที่ก่อนเอาปากกาไฮไลท์ไว้นะครับ มาตกแต่งในบ้านนะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นหรือจะเป็นการเพ้นลวดลายต่างๆประดับตกแต่งผนังลงไปนะครับ เป็นทำเป็นสีผนัง ให้มีความโดดเด่นสวยงามแบบนี้ก็ถือว่าเป็น งานศิลปะเหมือนกันนะครับก็เป็น ทัศนศิลป์กับบทบาทงานประดับตกแต่งนะครับก็จะอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับ ครับในหัวข้อที่3นะครับมาดูเนื้อหากันนะครับ3งานทัศนศิลป์กับบทบาทสะท้อนภาพสังคมนะครับงานทัศนศิลป์นอกจากจะมีความสวยงามแล้วที่เกิดขึ้นในสังคมทั้งที่เกิดในอดีตและปัจจุบัน อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นความคิดจินตนาการของตัวศิลปินที่มีต่อเหตุการณ์ต่างๆนะครับ หรือบุคคลต่างๆได้ด้วย ผลงานในลักษณะนี้สามารถนำเสนอได้ทั้งเรื่องราวในเชิงบวกและเชิงลบส่วนมาก เรื่องเกี่ยวกับปัญหาบ้านเมืองและสังคม เพื่อต้องการให้เกิดการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงในสังคมให้ดีขึ้น หรือสะท้อนแนวคิดบางอย่างในสังคมนะครับก็ในหัวข้อนี้ครูกรก็ มี ภาพประกอบมาให้ดูนะครับ ภาพด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ ภาพนี้ก็ จะสะท้อน สภาพสังคมให้ได้เห็นว่าปัจจุบันนี้ ในยุคนี้นะครับคนเราก็จะเสพติดการใช้มือถือทำอะไรก็จะผ่านโทรศัพท์ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็สะท้อนภาพสังคมได้อย่างชัดเจนนะครับโดยภาพนี้นะครับเป็นของคุณธัญรัตน์วรรณกุลนะครับ ส่วนภาพขวามือนะครับอันนี้หาที่มาของภาพไม่ได้จริงๆครับแต่ว่าที่นำภาพนี้มาให้ดูนะครับก็คือภาพนี้สะท้อน ภาพสังคมที่เป็นเชิงเสียดสีหรือเป็นเชิงลบนะครับ ก็ สะท้อนออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับก็จบไปแล้วนะครับทั้ง3หัวข้อในบทที่1นะครับงานทัศนศิลป์ ในชีวิตและสังคมนะครับก็หัวข้อที่1ก็จะมีเรื่องของงานทัศนศิลป์กับบทบาทในงานพระราชพิธีนะครับเรื่องที่2ก็งานทัศนศิลป์กับ บทบาทการประดับตกแต่งและอันสุดท้ายก็เป็นงานทัศนศิลป์กับบทบาท สะท้อนภาพสังคมนะครับยังไงก็ฝากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆของเราทุกคนด้วยเพื่อเพื่อนๆจะได้เรียนไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ เมื่อ เราเปิดเรียนออนไซต์หรือมาเรียนแบบปกติที่เรียนแล้วเนี่ยเรา จะได้ ทำงานได้เราจะได้ทำข้อสอบได้นะครับขอให้นักเรียนนะครับสนุกกับการเรียนศิลปะนะครับรักษาสุขภาพกันทุกคนสวัสดีครับ